ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าไพ่ทาโร่ คลิปนี้เราจะมาดูไพ่เล่าเรื่องนะคะ ว่าวันนี้ไพ่มีเรื่องใดที่อยากจะบอกกับคุณ คนที่จะมาเจอคลิปนี้กันบ้างนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวใช้ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เก็บเกี่ยวแต่พลังงานที่ดีนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะใบที่หนึ่ง ว้าว ราชาไม้เท้า ช่วงนี้คุณเป็น มีภารกิจนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะทำภารกิจอยู่นะคะ เป็นเรื่องการเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ภารกิจเรื่องงาน งานอาจจะได้มีโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ไพ่ของ การทำภารกิจนะคะ ราชาไม้เท้า คุณมีคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะนี่เป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำนะคะไพ่ใบนี้ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เจ้าของ ธุรกิจการงานนะคะ ช่วงนี้คุณภารกิจ มีภารกิจงานใหญ่ๆนะคะ ตัวตนของคุณ หมายถึงการเป็นผู้นำนะคะนี่เรามาดูใบต่อไป อืม คุณมีโปรเจกต์มากมายเลยนะคะมิน่าถึงได้มี ภารกิจ เป็นไพ่ภารกิจขึ้น คุณมีภารกิจงานมากมายหลากหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ เจ็ดถ้วยมาเป็นอะไรที่มีหลากหลายเข้ามา ในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ ภารกิจเรื่องงานที่จะต้อง มีโปรเจกต์มากมายที่คุณจะต้องทำนะคะ เลือกงานการมีภารกิจมากมายนะคะ มีโปรเจกต์ให้คุณเลือก นะคะ การพิจารณาให้ดีนะคะ ในการเลือก งานชิ้นนี้หรืออาจจะมีโปรเจกต์มากมาย ไม่รู้จะเอาสิ่งไหนมาทำก่อนนะคะ มาดูใบต่อไป The Moon The Moon นะคะ The Moon นี้หมายถึงการ คุณก็ยังสับสนอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะ เลือกสิ่งไหนดีนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ การสับสน ในการที่คุณ จะต้องเลือกนะคะ การสับสน การกังวลใจ การหวาดกลัวนะคะ ที่จะต้องเลือกในสิ่งที่คุณอาจจะ กลัวเลือกไม่ถูกนะคะ มันมี ตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกมากมาย คุณเลยมีความสับสนกังวลใจนะคะ หวาดกลัวนะคะ การถูกอาจจะ กลัวถูกนินทาว่าร้ายนะคะ หรืออาจจะ สับสน อยู่เป็นอย่างมากนะคะ The Moon ความกังวลใจ ความสับสน ความหวาดระแวง หรือการถูกนินทาว่าร้ายนะคะ คุณมีความกลัวในการเลือกครั้งนี้นะคะ ความกลัวความสับสนนะคะ เรามาดูใบต่อไปกัน อืม ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบสิ้นลงนะคะ ในความ ภารกิจงานของคุณครั้งนี้ คุณอาจมีความสับสน ในการเลือกนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณเลือกนั้น มันจะมีการจบสิ้นลง และคุณก็จะได้พบกับสิ่งใหม่ เพื่อได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ภารกิจงานของคุณชิ้นนี้จะมีการ ได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ นี่งานของคุณที่คุณ มีการเลือกนะคะ มีการสับสน และสุดท้ายมันก็จะจบสิ้นลง แล้วคุณอาจจะ คุณอาจจะสับสนนะคะ แต่ใน สุดท้ายแล้ว การจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นใหม่ The Death คุณอาจกำลังจะมีการจบสิ้น กับความสับสน ความหวาดกลัว ความหวาดระแวงนะคะ คุณต้องการให้มันจบสิ้น ไปครั้งนี้ให้มันจบสิ้นลงไปนะคะ แล้วคุณก็จะ ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มีการจบสิ้นแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ สำหรับ จบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการนะคะ มาดูใบสุดสรุปสุดท้าย อืม การจบสิ้นครั้งนี้จะทำให้คุณ อาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับ ถ้าเป็นความรักนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่กับใคร อาจจะหมายถึง ความการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงนะคะ กับใครสักคนที่ เขา เป็นคนที่มีความ เข้าอกเข้าใจในตัวคุณนะคะ การจบสิ้นแล้วคุณจะได้พบกับสิ่งที่ พบรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ มันเป็นไพ่แห่งความรู้สึก คุณจะมีความรู้สึกที่ดี มีความมั่นคง คุณเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำนะคะ และคุณก็ ต้องการ คุณมีภารกิจในการเลือกนะคะ ถึงแม้การเลือกครั้งนี้คุณจะ สับสนนะคะ ไม่แน่ใจ สับสนวุ่นวายใจไม่แน่ใจหวาดกลัวนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบสิ้นลง จะจบสิ้นลงและพร้อม เริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ การจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นความรักก็ เป็น ความรักที่อาจจะ มีคนที่เข้าอกเข้าใจคุณนะคะ เป็น แล้วก็เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ และก็ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ดีนะคะสำหรับไพ่ King of Cup นะคะ ราชาถือถ้วย การเริ่มต้นใหม่ที่ดี พร้อมกับได้คำปรึกษาจากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ ก็ สรุปแล้วภารกิจคุณจะประสบกับความสำเร็จนะคะ ภารกิจที่คุณ มีการเลือกนะคะ แล้วคุณก็จะได้พบกับมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาคุณ เป็นอย่างดีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้นะคะ